โมเมนต์นี้ทำเอาแฟนๆทั่วโลกต่างใจฟู lisa blackpink รับเกียรติไปโบกธงผู้ชนะการแข่งขัน F1 ชาวเน็ตตาดีแอบเห็นมีคนพิเศษหลบหลังเสา เรียกว่าทำเอาทั่วโลกฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อน้องลิซ่า blackpink ร่วมรับเชิญในการแข่งขัน F1 ที่ไมอามี่และได้ร่วมโบกธงตราหมากรุกให้กับผู้ที่ชนะในสนามนี้ ด้าน IG ของทีม Red Bull ได้เผยภาพของลิซ่ากับรถ F1 แต่มีคนแอบเห็นเหมือนกันว่ามีคนพิเศษหลบหลังเสา เรียกว่าทำเอาแฟนๆทั่วโลกตื่นเต้นแทนกันเลยค่ะ เมื่อน้องลิซ่า blackpink ที่ล่าสุดได้ไปร่วมเป็นแขก ร่วมทีม Red Bull Racing และได้เข้าร่วมการแข่งขันรถสูตรหนึ่ง F1 ที่เมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังได้รับเกียรติสูงสุดด้วยการโบกธงตราหมากรุกให้กับผู้ชนะ ซึ่งโดยปกติแล้วคนที่จะโบกธงนี้ได้ จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก FIA แต่ในบางครั้งก็จะมีดาราหรือคนดังที่มาโบกธงตราหมากรุกนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวในลุคจากแบรนด์ Acne Studio ด้วยกระโปรงสั้นแบบไมโคร และเสื้อแจ็คเก็ตเดนิม และถือกระเป๋าเข้ากับธีมเป็นรูปหมวกกันน็อกห้อยป้าย VIP และ Grid Access ซึ่งเป็นป้ายสำหรับบุคคลสำคัญที่พาเข้าถึงจุดสตาร์ท อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนที่จะเริ่มงานน้องลิซ่าได้ไปถ่ายรูปกับรถแข่งจากทีม Red Bull และได้ไปเจอกับแม็กเวอร์สเตฟเฟนเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกคนล่าสุด ซึ่งระหว่างถ่ายรูปนั้น แอบมีคนสังเกตเห็นว่า Frederick Anual หนุ่มคนสนิทก็มาอยู่ด้วย แต่แอบหลบหลังเสา เรียกว่างานนี้หนุ่มอาโนมาดูทั้ง F1 และมาให้กำลังใจน้องลิซ่า ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆทั่วโลกต่างใจฟู กับความน่ารักของทั้งคู่ที่คอย support ซึ่งกันและกันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ